คลิปนี้จะดูให้สำหรับคนที่มีความรักนะคะ มาดูกันว่า ฝั่งตรงข้ามเขาคิดอะไรกับเราอยู่นะคะสำหรับคนที่มีความรักนะคะ เมื่ออยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะ ซึ่งเราเดาใจเขาไม่รู้นะคะว่าเขาคิดอะไรอยู่มาดูคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้ไพ่ยิปซีจะบอกอะไรคะ
เราก็จะมาดูตั้งแต่การล้างไพ่เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีการตัดต่อนะคะ เป็นคลิปเต็มของการดูดวงนะคะ เจ้าของดวงก็จะได้เห็นไปเต็มๆเลยค่ะ
คนที่เราคิดถึง เขาคิดอะไรกับเราอยู่นะคะ ปู่ฤาษีทั้ง108ปู่พญานาคทุกตระกูลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลนรกจนดลบันดาลให้ผู้ที่เป็นเจ้าของดวงนี้เลื่อนคลิปมาเจอคลิปนี้ด้วยเถิดอยากจะรู้ว่าคนที่เราคิดถึงคนที่เราคิดห่วงหาคนที่เราอยากเจอ เขาอยู่เขาคิดอย่างไรกับเรานะคะ มาดูกันเลยค่ะ เหมือนเขากำลังเตรียมการอะไรอยู่นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเขากำลังเตรียมการอะไรอยู่แต่เป็นไพ่ที่ดีที่ให้เตรียมการนะคะ ส่วนไพ่นี้ก็คือเป็นคนที่มีความหนักแน่นนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรอยู่นะคะ ไพ่ใบที่3ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ ไพ่ใบนี้ก็คือเขา ก็คิดนะคะ คิดถึงเรานะคะ เตรียมแผนเตรียมโครงการอะไรทุกอย่างนะคะ ก็คือเขาก็คิดที่จะมาหาเราคิดถึงเรานะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีอุปสรรคอะไรอยู่ขวางกั้นเขาอยู่นะคะ คือเขากำลังคิดพิจารณาอยู่นะคะ แต่ว่าผลออกมาก็คือเขาก็ชอบเรานะคะ เขามีใจให้เราอยู่นะคะ เขาก็คิดในแบบที่เราคิด แต่ว่ามันยังมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ ขวางกั้นเขาอยู่นะคะ เปิดไพ่ต่อไปนะคะ อุ้ยฟันธงเขาคิดเหมือนเราคิดนั่นแหละค่ะ เขาคิดถึงเราอยู่นะคะอุ้ยนี่ แล้วก็ให้ใจมาเต็มร้อยนะคะ แต่ถ้าหากใครที่ยัง เป็นผู้ชายที่แบบว่า รักใครรักจริงเลยนะ คนนี้รักใครรักจริงนะคะ เขาเตรียมแผนเตรียมการอะไรสักอย่างไว้สำหรับเรานะคะ เขารักเรานะคะ เขาคิดถึงเรานะคะ แต่เขาก็มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถบอกเราได้อยู่นะคะ แต่ โอเคค่ะ เขาคิดถึงเรานะคะ เขาคิดเหมือนเรา เขารักเรานะคะ แต่ว่าเขาก็มีปัญหาของเขา ซึ่งเขาไม่สามารถเล่าสู่เราฟังได้นะคะ จึงทำให้เรารู้สึกกับเขาแบบว่าเหมือนเขามีความลับอะไรอยู่จริงๆ แล้วเขารักเรานะคะ เขาคิดถึงเรานะคะ เขาวางแผนอะไร ให้กับเรานะคะ วางแผนอะไรเกี่ยวกับเราไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่รักจริงด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ มีความรักค่ะ